เข้าเล่นเกม Blooket นะครับ Blooket นะครับเมื่อคุณครูส่งลิงก์เกมนะครับ คัดลอกลิงก์เกมมาลงในกลุ่มแล้วครับก็กดลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับพอกดลงไปก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาใส่หมายเลขให้ทันที จากนั้นพิมพ์ชื่อลงไปนะครับจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ นาดี้เข้ามาได้เลยครับวรยุทธ์วิชยะได้เลยครับ คุณครูคุณครูพิมพ์คำว่าคุณครูเป็นภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่คำว่า teacher นะครับ ปั๊บ พอพิมพ์เข้ามานะครับก็เลือกตัวละครนะครับถ้าตัวละครที่เลือกแล้วก็จะเป็นกากบาทนะครับ คุณครูเลือกเป็น chicken ไก่นะครับ นักเรียนไม่ต้อง sign up หรือ log in เข้ามานะครับรอคุณครูกด start แค่อย่างเดียว พร้อมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับ10คน ไหนเอ่ย อันนี้11โอเคครับคุณครูขออนุญาตกดสตาร์ทเลยนะครับเดี๋ยวจะเลยเวลา แต่ถ้าใครเข้ามาทันนะครับใครเข้ามาทันก็เข้ามาได้เลยนะครับขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ในหน้าจอนักเรียนกดโอเคเลยครับ มีคนนำไปหลายคนแล้วครับ Strawberry Yes Peach Lemon Green grape Oh incorrect Tangerine Is this a banana? Yes. Yes. พอใครถึงเส้นชัยปั๊บเกมก็จะหยุดทันที Watermelon Tomato ของใครเป็นแมวนะครับจะถึงแล้ว Mango Yes เอ้า ทำไมของคุณครูอ๋อ Tangerine <laughs> มีคนเข้าถึงเส้นชัยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่งเกมนะครับที่ว่านักเรียนเล่นเมื่อสักครู่เนี่ยไปให้ดูนะครับว่าใครตัวละครอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่าพอมันมาอยู่ในหน้าจอเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ครับRNM นะครับมาลำดับหนึ่งเลยนะครับที่เป็นรูปแมวนะครับครูก็ไม่ทราบว่าใครคุณครูไม่นับนะครับบ้านนะครับมาลำดับสองซึ่งลำดับสองเนี่ยมี2คนนะครับ ก็คือนาดีเบ้าด่านนั่นเองนะครับมีพัชชานนท์และก็นาดีเบ้าด่านนะครับ ถัดไปวรยุทธ์นะครับเหลือสี่คำถามธีรพัฒน์ไพโรจน์มัดดีธีรพัฒน์อะไรนะชูกา พานุแล้วก็ซอยนาซอยนา น่าจะเป็นโซเนียนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งนี้เราได้รู้แล้วว่าวิธีการเล่นเกมนี้เป็นยังไงนะครับมันจะมีหลายรูปแบบนะครับอย่างที่ครูบอกเนี่ยว่าเกมนี้มันจะมีให้เลือกกันหลายแบบเลยนะครับทั้ง เกมเปิดขุมทรัพย์ทองคำอะไรหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะครับไว้ครั้งหน้าอาจจะเป็นเกี่ยวกับพืชผักหรือว่าเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ซึ่งตรงกับเนื้อหาที่เราเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาได้มีโอกาสเข้ามาได้เล่นกันอีกนะครับโอเคเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปิดหน้าจอทุกคนนะครับ เปิดวิดีโอด้วยครับ เปิดวิดีโอกันมาทุกคนได้เลยครับ นี่ทำไมวิดีโอครูไม่ขึ้น โอเคครับ วิดีโอครูไม่ขึ้นจริงๆด้วย โอเคครับไม่เป็นไร สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่า good night and see you next week นะครับนักเรียนทุกคนโบกมือพร้อมๆกันเลยครับก่อนวางสายโบกมือ bye bye ได้เลยครับ แล้วก็กดวางสายได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ใครจะกินข้าวกินขนมมาทานได้เลยนะครับวิชาภาษาอังกฤษคุณ Kru Piyaphat นะครับ ในที่โรงเรียนเปิดไฟนะครับเปิดไฟเรียนนะครับอย่าดูหน้าจออย่างนี้สายตาจะเสียนะครับ กดวางสายก็คือที่ปุ่มวางสายสีแดงด้านล่างเลยครับ นาที่กดวางสายที่ปุ่มสีแดงด้านล่างได้เลยครับ พิชยะด้วยครับ